บ่ได้มา2 อาทิตย์ครับพี่น้องเบิ่งหญ้าพี่น้องหญ้ามัน เขียวทึบเลยพุ่นน่ะ บ่ได้มาให้2 อาทิตย์เนาะ หญ้าเต็มร่องแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็จ้างรถไถเพิ่นมาไถให้เนาะครับมาไถ กบลงก่อนเนาะครับไถกบลงก่อน เพราะว่าผมเอารถน้อยมาไถล้อมเบิ่งแล้วมื้อวันอาทิตย์นะครับ มันเข้าร่องบ่ได้แล้วเพราะว่าต้นมันมันใหญ่แล้วนะครับต้นมันมันใบกว้างแล้วมันเลยเวลาที่จะเอารถน้อยเข้าไถแล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าร่องบ่ได้หยังเนี่ยครับเวลา รถน้อยมาไถนะครับมันเหยียบใบมันพี่น้องเหยียบใบมันแล้วก็จ้องต้นมันลงหักไปเนี่ย แล้วก็เนี่ย เวลาไถเข้าไป กินร่องมันเพีย มันก็ที่งวยมาเนี่ยพี่น้อง ก็เลยว่า ได้จ้างรถไถเพิ่นมาไถ รถไถเพิ่นก็ไปไถข้างเทิงพูนก่อนครับไปไถให้น้องซ้ายก่อนอยู่เทิงเทิงพุ่น พุ่นนะเทิงหัวให้พุ่นนะครับ ทางพุ่นเขาไถกบเนาะแต่ของผมเนี่ยไถ อันนั้นก่อนไถลงมาจากน้อยก่อน แล้วค่อยที่แหวกขึ้น เพื่อจะได้เอาหญ้าก่อนจากน้อยนะครับพวก มันเหี้ยมันหยังก็เต็มร่อง นี่นะครับ อันนี้พวกนี้นะจะฉีดยาคุ้มบ่ถึกเนี่ยครับฉีดยาคุ้มบ่ถึกก็เลยหญ้าขึ้นเต็มเลย แต่ว่าข้างเทิงกับฟังร่องทั้งเพียครับร่องทั้งพี่ก็ ถือว่าไคแน่อยู่เนี่ย หญ้าบ่ค่อยหลาย ตอนผมมาถ่ายลงคลิปงวดที่แล้วนั่นก็เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วครับหญ้ายังเป็น น้อยๆอยู่นะครับมีเป็นบางหม่องเนาะสำหรับหญ้าเพราะมาตกมางวดนี้โอ้ เบิ่งบ่ได้เลยนี่ครับเบิ่ง แต่มันก็ ติดใบด่างมาเนาะครับก็มีใบด่างแน่เนาะครับอันนี้ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับก็ยังเป็นด่างอยู่พี่น้องซุ้มบ่ด่างก็ ที่ต้นใหญ่ปานนี้แล้ว เนี่ยครับ ตอนแรกผมว่าฝนตกว่างใดเนี่ย ถ้าดินเปียกจากน้อยนะครับผมว่าที่แทกลงแล้วก็หว่านปุ๋ย บัดนี้เบิ่งสภาพดินแล้วดินมันแห้งหลายก็ที่บ่หว่านปุ๋ยเนาะครับ ก็ที่ไถแล้วก็เอาหญ้าแล้วก็ไถขึ้นกบ ร่องมันเนาะครับ แล้วก็เลี้ยวไปเลยบัดนี้ก็รอฝุ่นอ่ะ ฝนตกมาเนี่ยครับฝนตกรอบปีหน้าพุ่นละฝนตกมาแห้งๆดินซุ่มๆอย่างน้อยเขาจะเอาปุ๋ยมาใส่เนาะครับ ปุ๋ยรอบแรกเนาะเพราะว่าผมเฮ็ดซ่าไปประมาณ3 อาทิตย์เนาะครับ ถ้าเฮ็ดก่อนหน้านั้นจะใส่ปุ๋ยได้ทันอยู่ บัดนี้มันยากหลายอย่างเนาะครับยากหลายอย่างก็เลยบ่ได้ มาจัดการให้จักเที่ยครับให้มันเลี้ยวมันสวงเนาะ เพราะว่าต้องไป ยามลูกอยู่กรุงเทพเนาะครับช่วงนี้ลูกไปฝึกงานอยู่กรุงเทพก็ต้องไปกรุงเทพบ่อยแน่จักหน่อย ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเข้าให้เนาะครับเข้าสวน ก็มี FC หลายท่านเนาะถามเข้ามาเนาะครับว่า ผมเซาเฮ็ดเกษตรแล้วติเนาะครับ อันนี้ผมก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อจะตอบคำถามเนาะ ผมก็บ่ได้เซาเฮ็ดหรอกครับ ผมเฮ็ดประจำอยู่ แต่ว่าคลิปเกษตรก็สิน้อยลงแน่เนาะครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลามาเขียนสคริปต์ว่าต้องเฮ็ดเกษตร มื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่แบบใดเนาะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปอันเที่ยวบ้านเที่ยวช่องนะครับ มันบ่ได้เฮ็ดหยังยากเนาะครับ เฮาก็ขี่รถเลาะไปเรื่อยๆ เฮาก็เว้าไปเนาะครับ บ่คือคลิปมันเด้ มันนี่เฮาต้องเตรียมสคริปต์ไว้แต่เฮ็ดเด้ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องหยังเกี่ยวกับมันนะครับ มันละเอียดกว่ากันนะครับ กับการเฮ็ดคลิปประเภทเที่ยวนะครับ เที่ยวเลาะบ้านเฮ็ดง่ายกว่าคลิปเกษตรเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดต้องการความรู้ที่เกี่ยวกับมันนะครับ การเฮ็ดมันเฮ็ดหยังเฮ็ดได้จั่งใด ไฮ่ละ 4 ตัน 5 ตันเนาะครับ ไฮ่ละ 6 ตัน เข้ามาถามผมได้นะครับ วิธีการเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิได้ไฮ่ละ 6 ตันเนาะครับ ก็ทักเข้ามาได้ ถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดแบบนี้ประจำทุกปีนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยถ่ายลง ช่วงหลังๆ นี่ผมบ่ค่อยถ่ายเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรปานใดเนาะครับ ก็ขอโทษขออภัย แต่ว่าผมก็เฮ็ดประจำนะครับ เฮ็ดประจำ แต่แค่บ่ค่อยได้ลงซื่อๆ นะครับ บ่ค่อยได้ลง มื้อนี้ก็มาไฮ่ เอาข้าวมาให้รถไถเพิ่นเนาะครับ ข้าวเที่ยงมาให้รถไถเพิ่น ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่แหละครับ คือไฮ่มันของผม เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 ทั้งแปลงเนาะครับ ทั้งแปลงเลย ปีหน้านี่ครับ ปีหน้าก็สิแบ่งพันธุ์มันให้พี่น้องนะครับ FC ที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมสิให้มาตัดเอาเองเด้อครับ ปีหน้า เดี๋ยวผมสิแจ้งไปทางเพจอีกเทื่อนึงนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ 50 ถ้าจะให้ผมตัดให้ ผมบ่ตัดนะครับ ให้ต้องมาตัดเอาเองอยู่ไฮ่เลย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะ ขอบคุณครับ